สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับในคลิปของความรักเดี๋ยวเราจะแยกออกไปอีกต่างหากนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะฟังอะไรที่เยอะๆนะคะ สำหรับตัวนี้เราอาจจะพูดนิดนึงเนาะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรบ้างมาดูกันค่ะ เดือนนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน มีแนวโน้มว่า เราอาจจะเข้าสู่หน้าหนาว <laughs> คงไม่หลอกลวงกันเหมือน ปีที่แล้วใช่ไหมทุกคน บอกว่าเราจะเข้าสู่หน้าหนาวนะคะ กลายเป็นมกราเลยทุกคน อ่ะมาดูกันนะคะ กรกฎจะเป็นเช่นไรบ้างเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้ก็พูดยากเหมือนกันนะเนี่ย ลิ้นพันกันนะคะ ไพ่ไม้ขึ้น เยอะมากทุกคนยังจะมาอีกนะเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่กรกฎมีไฟนะคะ ไฟลุกท่วมตัวเลย หมายถึงในเรื่องของความ active นะทุกคนอาจจะมีในเรื่องของการงานหรือการเรียนเนี่ย มากเป็นพิเศษนะ หรือว่า energy เราเนี่ยมาลงในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ขยันขันแข็ง เพราะว่ามันจะสิ้นปีแล้ว งานอาจจะเข้ามาแบบรัวๆ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ ยังไงนะคะกรกฎ เดือน ใกล้จะสิ้นปีนะคะ เดือนนี้นะคะมีข่าวดี อย่างน้อยก็มีข่าวดีแหละThe Sun นะคะมีข่าวดีที่เข้ามาเรื่องราวที่ดีๆกำลังเข้ามาหาคุณนะคะบางคนอาจจะมีชื่อเสียงหรือว่ามีข่าวที่ดีๆอาจจะได้หุ้นส่วน partner ที่ดีๆหรือว่ามีความรักที่เข้ามาได้ด้วยอาจจะมีโชคได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Sun ข่าวดีๆที่จะมีเข้ามา ทีนี้มาดูนะคะตัวตนเป็นยังไงตัวตนช่วงจังหวะนี้เปิดโอกาสให้ตัวเองบางคนไปลงเรียนอะไรใหม่ๆหรือกำลังเก็บ detail อะไรบางอย่างอยู่นะคะหรือกำลังดูว่าจะทำงานอะไรเพิ่มเติมดีนะคะมีการลงเรียนคอร์สอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มด้วยแล้วก็มุ่งเน้นเข้ามาในส่วนของโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นบางคนติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเช่นกันนะสองไม้รวมไปถึงเราอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาอะไรยังไงให้ใครนะคะสนับสนุน support อะไรกันอยู่ ช่วงจังหวะนี้อาจจะส่องมองไปแอบส่องแอบมองเยอะหรือเปล่านะในโลกของโซเชียลอันนี้ก็แซวเล่นนะทุกคนไม่ใช่หรอกอันนี้หมายถึงแบบเหมือนเรากำลัง หาอะไรที่จะทำนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการล่อนเรซูเม่ละ นะคะคืออยากให้ชีวิตมันดีขึ้นนะคะอันนี้ก็ไม่ผิดนะทุกคนมาดูในเรื่องของการงานนะคะการงานเป็นยังไงนะคะช่วงจังหวะนี้เราอาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครให้ค่าเราเลยนะคะ ไม่มีใครสนใจเราเลยก็เป็นไปได้กำลังน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกว่าตัวเองด้อยรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนก็เป็นไปได้นะคะหรือ ในที่ทำงานนี้นะเงินที่เขาให้เราเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะรู้สึกแล้วว่ามันไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายของเราหรือว่าเขาจ่ายอะไรบางอย่างให้เราน้อยให้ค่าเราน้อยให้ความสนใจเราน้อยเปย์เงินเราน้อยนะคะมันเลยทำให้กรกฎเนี่ยรู้สึกว่าฉันจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วคุณก็เลยที่จะเตรียมร่อนเรซูเม่หาที่ใหม่ละหรือว่าหางานเสริมอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำนะคะหาโอกาสใหม่ๆหรือว่าไปลงเรียนอะไรใหม่ๆเพื่อเป็นการ support ในเรื่องของอาชีพการงานในอนาคตของคุณนะคะมีแนวโน้มนะคะว่าช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะเจองานเจอสิ่งที่คุณต้องการหรือว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยกลับเข้ามาให้ค่าคุณนะคะอาจจะมาให้งานให้การหรือว่ามอบตำแหน่งอะไรต่างๆนานาให้คุณกลายเป็นว่างานเยอะนะคะแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกหดหู่รู้สึกว่าที่ทำงานนี้จ่ายเงินน้อยหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเนี่ยนะเพราะว่าในตัวของงานและ energy ของเราเนี่ยมันมาเต็มมันค่อนข้างที่จะมาเต็มอะทุกคนนะงานพุ่งงานเข้ามารองานหรือว่าออเดอร์อะไรที่มันเงียบเหงากลายเป็นมีเข้ามาเพียบเลยนะคะแต่ว่าอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเราค้าขายนะคะออเดอร์อะไรต่างๆนานามันอาจจะมีเข้ามาแต่ตอนนี้มันอาจจะต้อง hard sell นิดหนึ่งนะคะอาจจะเป็นช่วงของการลดราคาก็ได้หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราสามารถที่จะหาเงินจากสินค้าลดราคาหรือสินค้าราคาถูกของเราเนี่ยได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ หรือว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่เรารู้สึกห่อเหี่ยวไปเองนะทุกคนดังนั้นกลับมาให้ค่าให้แสงกับตัวเองรวมไปถึงอาจจะปรับโหมดในเรื่องทัศนคติความคิดในที่ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ทำให้เรารู้สึกแย่อย่างนี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้าการแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่ให้มันดูสดชื่นนะคะหรือว่าขาดการพักผ่อนขาดการทานอาหารที่มีประโยชน์วิตามินอะไรบางอย่างมันหายไปหรือเปล่านะคะดังนั้นต้องกลับมาใส่ใจตัวเองนิดหนึ่งเนาะ ช่วงจังหวะนี้หรือว่าช่วงจังหวะนี้ในที่ทำงานเราอาจจะเป็นโหมดรัดเข็มขัดนะคะที่เราทำงานเนี่ยมันอาจจะดูซอมซ่อก็ได้นะบริษัทหรือองค์กรที่เราเข้าไปทำนะหรือว่าในเรื่องของ cash flow ของเขามันอาจจะดูด้อยนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยห่อเหี่ยวไปด้วยอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะเพราะดูในโหมดของการงานค่อนข้างคึกคืนอะเพียงแต่บรรยากาศในที่ทำงานหรือว่าเกี่ยวกับการเงินตรงนั้นมันอาจจะดูด้อยๆไง ดังนั้นแม่หมอก็จะพูดอะไรที่มันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้แล้วเราจะหาทางออกทางเลือกได้นะคะถ้าเกิดเราค้าขายอ่ะมีแนวโน้มว่าขายของถูกของลดราคาหรือว่าเอาอะไรมามัดรวมอย่างเงี้ย จะขายได้ดีนะทุกคนออเดอร์เข้าปังแน่ นะคะอ่ะทีนี้ มีข่าวดีนะทุกคนในเรื่องของการงานมีข่าวดีมีโอกาสใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะช่วงจังหวะนี้เปิดโอกาสให้ตัวเองร่อนหางานที่ใหม่หรือว่าแบบลองส่งเรซูเม่อะไรดูมีแนวโน้มจะได้งานนะได้งานในตำแหน่งที่ดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่รองานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะมีโอกาสที่จะได้งานแต่ว่าเขาอาจจะต่อรองในเรื่องของเงินเดือนเราหรือเปล่า อาจจะดูเหมือนแบบให้น้อยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เราอยากจะได้ก็เป็นไปได้นะคะอ่ะต่อมามาดูในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินเป็นยังไงการเงินช่วงจังหวะนี้คุณยังสามารถที่จะมี power ที่จะหาเงินแล้วก็ยังสามารถที่จะ manage ควบคุมในเรื่องของการเงินได้แต่ว่าในกลุ่มของธาตุไฟพอมันเยอะไปปุ๊บเนี่ยบางทีเรามีความมั่นใจที่จะใช้จ่ายเยอะจนเกินตัวนะคะดังนั้นคุณอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการเข้าสังคมเยอะ หรือว่าใช้จ่ายเรารู้สึกเรามี power ที่จะใช้จ่ายได้อะ <laughs> คุณอาจจะไป CF หรือไปซื้ออะไรตัดสินใจอย่างรวดเร็วได้ด้วยเนาะ ดังนั้นเนี่ยแล้วก็ไปซื้ออะไรที่ตามใจตัวเราเองนะคะ The Sun ซื้ออะไรเหมือนเด็กๆอะตามใจตัวเราเองเรารู้สึกว่าอะไรก็ดีไปหมดนะคะแม่ค้าพูดอะไรมาเราก็โอเคดีนะ ต้องมีของมันต้องมีอย่างเงี้ยนะคะวลีนี้อาจจะผุดขึ้นมาในหัวของเราเยอะแยะไปหมดเลย ก็อาจจะไปเสียเงินแบบนั้นได้นะคะแต่8เหรียญคุณมีรายได้บางอย่างเนี่ยรายได้เสริมเนี่ยที่คุณสามารถที่จะ เป็นตัวเงินอีกตัวหนึ่งที่ support คุณนะตรงนี้นะคะบางคนขายประกันก็อาจจะมีเงินในตัวประกันหรือว่ารับดูดวงก็มีเงินจากตรงนั้นได้ด้วยนะคะ เงินทองยังสามารถที่จะหาได้หรือบางคนเป็นเงินทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรือต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะยังสามารถที่จะต่อยอดหาเงินได้อะไรที่มันเหมือนไม่เป็นราคามาก่อนหน้านี้มันอาจจะฟื้นมาเป็นราคาในช่วงจังหวะนี้ก็ได้ด้วยสภาวะของ5เหรียญนี่ไงแม่หมอถึงบอกว่าให้ระมัดระวังเงินขาดมือนะคะใช้จ่ายอะไรอย่าพลาวอย่าเอาแต่อย่าตามใจตัวเองจนเกินไปนะคะดังนั้นต้อง มีสติในการใช้จ่ายเนาะเพราะบางทีอาจจะเงินขาดมือได้หรือมันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่เราไม่คาดคิด แล้วมันตามมาก็เป็นไปได้นะคะบางทีเราคิดว่าเรา manage โอเคพอนะเพียงพอเหลือเก็บเหลือใช้อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเอ้ย มีอะไรเข้ามาหรือเปล่านะมีภาวะจำยอมมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เราจะต้องจำยอมจ่ายหรือมีความเสียหายบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกิดจากเราด้วยนะในตัวของ8ดาบคือคนอื่นน่ะเขามัดมือชกเราอะนะคะเราอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องแบบนั้นแล้วมันเรากลายเป็นเราเนี่ยต้องได้ไปรับผิดชอบแทนเขาต้องได้ไปช่วยเขานะคะบางจังหวะเนี่ยดังนั้นต้องให้ระมัดระวังนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการตรวจสอบสัญญาหรือ การทำงานบางอย่างเนี่ยต้องรัดกุมนะคะหรือว่าการทำงานที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนใครบางคนชวนเราไปทำงานด้วยหรือไปลงทุนอะไรด้วยคุณต้องตรวจสอบสัญญาให้ดีๆหรือว่าการทำงานเนี่ยคุณต้องเข้าไปดูแลทุกดีเทลนะคะถ้ามันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณเพราะไม่งั้นน่ะกลุ่มก้อนองค์กร หรือว่าตัวสัญญาเหล่านั้นมันอาจจะทำให้คุณเสียหายได้นะถ้าเกิดแบบบางทีเขาผิดพลาดบางคนผิดพลาดหรือบางทีบางคนเขาเข้ามาหลอกคุณอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังคือ8ดาบมันเกิดขึ้นนะเขาให้ระมัดระวังเรื่องการ ตกกระไดพลอยโจร ไปกับความผิดพลาดของคนอื่นที่ก่อขึ้นหรือหนี้สินของคนอื่นที่ก่อขึ้นหรือใครบางคนที่เขาเข้ามาหลอกคุณนะคะอันนี้ต้องระวังมันตามด้วย5เหรียญดังนั้นต้องควบคุมตรงนี้ให้ดีๆเนี่ย ต้องระวังให้ดีๆนะคะไม่งั้นมันจะกระทบกระเทือนในเรื่องของการเงินของคุณได้เพราะมองแล้วการเงินมันค่อนข้างที่จะโฟแล้วมันมีโอกาสดีๆอะไรที่เข้ามาด้วยนะ อ่ะอันนี้สำหรับบางคนนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความรักนะทุกคนความรักเริ่มต้นที่คนมีแฟนนะคะ คนมีแฟนเป็นยังไงถ้าที่ผ่านมาไม่เข้าใจกันนะคะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้สำหรับใครบางคนถ้ารอข่าวดีจากเขามีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเนาะหรือถ้าเขาห่างหายไปอะไรประมาณนี้นะคะราศีกรกฎบางคนอาจจะมีแฟนเด็กก็เป็นไปได้ช่วงจังหวะนี้แฟนเราสดใสร่าเริงแล้วก็ทำอะไรตามแต่ใจตัวเองแล้วเขาก็เป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงหรือออร่าลงเขานะคะ แล้วทำอะไรตามแต่ใจตัวเองเหมือนเด็กๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้เฉิดฉายนะคะมีแฟนแล้วทำตัวเองยังกับไม่มีแฟนก็เป็นไปได้นะมันก็เลยทำให้กรกฎบางทีก็รู้สึกน้อยบ้างอะไรบ้างรู้สึกอึดอัดใจบ้างในบางเรื่องเกี่ยวกับเขานะคะแต่ว่ามองว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้สำหรับบางคนอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับแฟนก็ได้เนาะ บางคนรอที่จะมีน้องหรือเปล่านะคะ แฟนถ้าเราเป็นผู้ชายเงี้ยบางทีแฟนเราก็อาจจะมีข่าวดีให้เนาะ ต่อมามาที่ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง คนที่ห่างหายไปจะมีการติดต่อเข้ามาถ้าคุณรอคอยเขานะคะช่วงจังหวะนี้เขาออร่าเปล่งประกายโอเคเขาเป็นพระอาทิตย์ที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะรู้สึกสดใสใครบางคนที่ห่างหายไปใครบางคนที่ ไม่เจอกันนานก็มีแนวโน้มที่จะพบเจอกันได้แต่ว่าเรื่องราวบางอย่างมันก็เหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเปิดเผยสักที บางเรื่องเราก็เลยยังรู้สึกอึดอัดใจนะคะเพราะเงื่อนไขหลายๆอย่างเนี่ยเป็น ที่เขาส่งมาคนเดียวเลย ต่อมามาที่คนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพบเจอความรักใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า ดูโดดเด่นนะคะ ดูสดใสร่าเริงเขาอาจจะมาพูดคุยกับคุณทำให้หัวใจกรกฎเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวย แต่ในความออร่าของเขามันก็ทำให้กรกฎเนี่ยรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกไม่ไว้ใจในตัวเขานะคะ หรือบางทีอ่ะคนคนนั้นอาจจะมีสภาวะแบบ เขาเรียกว่าเช็คเรตติ้งนะคะ เช็คเรตติ้งคืออาจจะเหมือนเข้ามาแค่ทักทายพูดคุยกับเราสนุกสนุกนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้คิดจะผูกพันเป็นแฟนนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ รู้จักกันเป็นเพื่อน ปล่อยใจสบายๆแบบเป็นเพื่อนแบบนี้น่าจะดีมากกว่าเนาะ ต่อมา แล้วก็สำหรับใครที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งเลิกมานะคะ บางทีช่วงจังหวะนี้หัวใจเราอาจจะมีมุมที่สว่างขึ้นนะคะ พร้อมที่จะเปิดรับความรักใหม่ๆ แต่มันก็ยังมีมุมที่แบบน้อยๆ เสียใจอะไรบางอย่างอยู่นะ ต่อมานะคะ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle สำหรับกรกฎ เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไร Choose a new direction นะคะ เขาบอกว่าให้เลือกสิ่งใหม่ๆนะคะ มันเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเก่าแน่นอนนะคะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนว่าเปิดโอกาสให้ตัวเอง ซะนะคะ ในคนโสดเนี่ย ถ้าที่ผ่านมาเรายังลืมรักเก่าไม่ได้ หลายอย่างมันยังพัวพันพันเกี่ยวอยู่ในจิตใจ ปิดหลายๆอย่างนะ ปิดโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าหวนคิดนะคะ ทางเลือกใหม่ของคุณมาแล้วนะคะ The Sun ทางเลือกใหม่ๆที่มีเข้ามาเลือกทางเลือกใหม่ซะนะคะ รวมไปถึงคนที่รู้สึกว่างานที่ทำไม่ตอบโจทย์ งานที่ทำจ่ายเงินน้อยนะคะ ไม่พอจะกินเลยนะคะ หรือว่าชอบให้เราไปอยู่ในภายใต้ความเสี่ยงของงานที่ทำนะคะ มันเหมือนแบบเราทำงานกับเขาเนี่ยเหมือนขาข้างหนึ่งเราอยู่ในคุกเลยนะคะ ทั้งที่แบบเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจหรือเราไม่ได้ทำอะไรคืองานบางอย่างมันเสี่ยงเกินไปนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้มันเหมือนแบบคุณหาโอกาสให้กับตัวเอง เลือกที่ใหม่ๆ หรือคือมันเหมือนแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่แล้วอะถ้าเราเจอทางเลือกใหม่ๆ ก็อยากให้เราใช้เส้นทางนั้นมากกว่านะคะ อะไรที่มันตอบโจทย์เรามากกว่า ขอให้เลือกสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็มองว่ามีโอกาสที่ดีๆที่เข้ามาแน่นอนนะ The Sun นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วย ขอให้เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกรกฎ ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ